สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันค่ะใน topic ที่ว่านะคะ ใจเธอกอดใครค่ะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะเรา สองสาม คนนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกตาลนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่หนึ่งนะคะเป็นนกฮูกเล่น double bass นะคะ กองที่สองนะคะลูกฮูกเล่นฮาร์ฟค่ะ แล้วก็กองที่สามนะคะจะเป็นนกฮูกเล่นไวโอลินค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งสมาธิและเลือกไพ่มาหนึ่งกองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายกันค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะ และใครเลือกไพ่กองไหนเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเพื่อเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หรือว่านกฮูกเล่น double bass นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กับ topic ที่ว่าใจเธอกอดใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดู status ความรักของคุณก่อนนะ เป็นไงบ้างนะ ระหว่างคุณกับเขามันคืออะไรนะคะ Queen of Wands ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ Ace of Pentacles Hangman นะคะ ลูกตาลมองว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนเป็นการเล่นเกมกันอยู่นะคะ มีความให้ความหวังเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมือนกับ ยังไม่ เรียกได้ว่ายังไม่ได้สรุปกันเนาะว่าสรุปแล้วว่าใจเราของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่มีอยู่ สองสาม คนในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นคนคุยก็ได้หรือว่าเป็นรักที่ซ้อนกันอยู่ก็ได้นะคะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles เนี่ยมันบ่งบอกว่าจริงๆอ่ะความรักมันมีนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเล่นเกมกันอยู่นะคะ คุณกับเขาเนี่ยยังเหมือนเขาเรียกว่าดึงกันอยู่อะค่ะว่าแบบฉันจะทำยังไง ฉันทำอะไรยังไงบ้างเนาะ Ace of Pentacles มันแบบเหมือนให้ความหวังกับเราอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่า Hangman ขึ้นมาเป็นเป็นอีกใบหนึ่งเป็นใบที่สามเนี่ย มันมองว่าสถานการณ์มันเหมือนกับคุณรู้อยู่แต่ใจอะค่ะว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไง ปัญหาเนี้ยคุณรู้ว่ามันคืออะไรและคุณอะอาจจะยังไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ในมุมเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เขาเองรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ The Chariot ค่ะ นะคะ Queen of Cups อืม เขาเขายังรักคุณนะ แล้วก็คิดว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่นะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา อืม เล่นเกมกันอยู่แหละ อืม Queen of Wands ขนาดนี้ คุณรู้ว่าว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สอง สองดาบขึ้นมาเนาะ เหมือนลังเลแล้วว่าว่าจะไปในทิศทางไหนดี แต่ว่าตัวคุณเองนะคะ ก็มีใจให้กับเขาเหมือนกันเนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ย เขาจะเลือกคุณไหม นะคะ เขาจะเลือกคุณไหม Five of Pentacles เหรอ Page of Wands คือถ้าถามนะนันมองว่าแบบอีกใบหนึ่งดีกว่านะคะ Temperance มันน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง status นะ แต่ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าแบบมันเหมือนแบบมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเนาะเออ Page of Wands เนี่ยจริงๆยังมีให้ความหวังกับเราอะ Temperance มีการเปลี่ยนไปเนาะเอ่อถ้าเราสองสามคนเนี่ยเราเราเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์เนี้ยเราเรามีโอกาสชนะไหมมีโอกาสที่เขาจะเลือกเราไหมเนาะ King of Swords อืม โอ้เขาน่าจะเลือกเรานะคะ เขาน่าจะตัดสินใจได้ภายในสามเดือน แต่ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกท้อ อาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปขอให้เขาแบบเลือกสักทีอะไรประมาณเนี้ยเป็นไปได้นะคะ แล้วถามว่าการคบกับเขาเนี่ยเอ่อไพ่นะคะ จะแนะนำอะไรในระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ อืม เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนคนที่เลือกไพ่กองนี้มันเหมือนจะเป็นไม่ได้มีใครซ้อนแต่ว่าอาจจะเป็นคนคุยที่แบบมีคนคุยหลายคนน่ะก็ได้เหมือนกันนะเพราะไพ่ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็คุณมีโอกาสที่แบบค่อนข้างแบบชนะค่อนข้างเยอะเขาจะน่าจะเลือกคุณน่าจะใจเขาน่าจะกอดคุณอยู่นะคะถ้าอยากแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ Four of Pentacles ค่ะ Eight of Wands นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของ Wheel of Fortune ค่ะ Four of Pentacles มันบ่งบอกว่ามันเหมือนกับ คุณเองอะค่ะ ยังอยู่กับตัวเอง ยังแบบไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของคุณกับเขามากเพียงพอนะคะ Eight of Wands มันบ่งบอกให้คุณนะคะเอ่อขยับขยายความสัมพันธ์นะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยค่ะ อย่าอยู่กับที่อย่านิ่งอย่าเฉยอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ The World The Wheel นะคะ ขอโทษนะคะ The Wheel ขึ้นมาเนี่ย ตาลมองว่านะคะ สุดท้ายความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ และถ้าคุณคบเขาจะเป็นยังไงนะคะ Two of Wands Justice อีกใบหนึ่งนะคะ Three of Cups แต่มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ มันจะเหมือนยังต้องรอคอยอยู่อีกสักพักนะ เขาอาจจะยังไม่ได้ commit กับคุณในเร็ววันนี้ แต่ถามว่า commit ไหม commit แล้วก็อยู่กันเหมือนเพื่อน อยู่กันมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะ ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ใจเขากอดใครเนี่ย แต่มองว่าเขากอดคุณนะ เขาเลือกคุณอยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรในความสัมพันธ์ ถ้าเราจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนาะ อืม ขึ้นอันเดิมเลย Four of Pentacles ต้องเปิดใจอะค่ะ มันเหมือนคุณอยากรัก คุณก็ไม่แสดงออกเรื่องความรัก คุณจะต้องแสดงออกเรื่องความรักให้มากขึ้นนะคะ The Magician ค่ะ ตันมองว่าคุณเองนะ ทราบอยู่นะว่าทำยังไงแล้วคนรักของคุณจะ commit นะ สามเดือนคนรักภายใน อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ภายในหนึ่งเดือนคนรักของคุณจะ commit ไหม หนึ่งเดือนยังนิ่งกันอยู่นะ สองเดือน สองเดือนก็ยังนิ่งเนาะ คือตันมองว่าเหมือนคุณกับเขาคุณมีอีโก้อะค่ะ แล้วว่าคุณแบบรวยและสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เลยเหมือนกับว่าคุณจะรอให้เขาอะมา มา มา มาเป็นคนที่แสดงความแบบความรักกับคุณก่อนอะไรอย่างเงี้ย สามเดือนถ้า ถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ มีโอกาสจะ commit กันไหม ประมาณ สาม เดือนนะทุกคนจะมีการขยับขยาย status ได้นะคะ นะคะ สามเดือนค่ะ มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ใจเขา ใจเธอจะกอดเราอย่างแบบเต็มเปี่ยมนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ ใครเลือกไพ่กองที่สามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็แม่นไม่แม่นยังไงก็บอกกันได้เหมือนกันนะคะ และอยากได้ topic อะไรนะคะ ก็สามารถที่จะบอกลูกตาลไว้ในใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ และยังไงเนี่ยเดี๋ยวลูกตาลมาทำตัวของ pickacard Pick a Deck ให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หรือว่านกฮูกเล่นฮาฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใจเธอกอดใครนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะ status ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Page of Cup อันนึงนะ เป็น Queen of Wands เนาะ อ๋อ อันนี้น่าจะเล่นเกมกันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ แต่มองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคนคุยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เด็กๆเนาะยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์ยังไม่ได้แบบเหมือน commit กันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Queen of Wands มันบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีการวางแผนเนาะกับความรักครั้งนี้นะคะ status ครั้งนี้นะคะคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นการผูกพันนะคะ เป็นความผูกพัน คุณอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะ แล้วก็ดึงเกมกันอยู่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในวงสังคมด้วยกันตั้งแต่เด็ก หรือว่าเป็นแฟนเก่ากันนะ ก็อาจจะดึงความสัมพันธ์อยู่ แต่ถามว่ารักครั้งนี้ยัง active ไหม ยังมีการลุยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตาลต่อในเรื่องของ status เนาะ อ่า อันแรกคุณคิดยังไงกับเขาแล้วกันนะ ว่าสถานการณ์ครั้งนี้คุณรู้สึกว่ายังไงบ้างนะคะ ดู ค่ะ โอเคนะคะ King of Swords ค่ะ ใจร้อนนะเนี่ย Three of Three of Wands นะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ คุณรอคอยเขา คุณอยากให้เขา commit กับคุณ หรือว่าคุณเองเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วว่าคุณเองจะเลือกเขาแหละ แต่ถามว่าคุณรู้สึกอย่างไรเนี่ย ตันมองว่าตัวคุณเองนะคะ ถ้าพูดขึ้นมาคุณรู้สึกว่าท้อแท้แล้วแหละ ว่าความรักมันจะเป็นยังไง แต่บางทีอะค่ะ เขาก็เองก็ให้ความหวังกับคุณเนาะ บางทีคือคุณเองอะอยากให้มันเปลี่ยนแปลง แต่ว่าถามว่า status ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างอะ คุณรู้สึกเศร้า คือคุณน่ะตัดสินใจเลือกเขาแล้ว แต่เหมือนเขาอะยังไม่แบบชัดเจนกับคุณเนาะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงเนี่ย แต่มองว่าคุณเนี่ยยังรอคอยเขาอยู่ คุณยังมีความหวัง เขายังให้ความหวังกับคุณอยู่ แต่ใจใจของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่านอย ห้า ห้าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงสภาวะที่เศร้าเกินความเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนาะ เพื่อนที่เลือกไพ่กล่องที่สอง เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ น่าจะแบบคนสถานะไม่ชัดเจนเนาะ อืม เฮ้ย เขาก็รักคุณอยู่ อืม ให้โอกาสให้หยิบยื่นความสัมพันธ์ เขาก็เลือกคุณนะ เออ แต่ว่าคุณกับเขาอ่ะได้แบบคิงคนหนึ่งก็คิง คนหนึ่งก็ Queen of Swords เนี่ยนู้น นะคะ เออ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ชัดเจนแหละ คุณ คุณเป็นคน เขาชอบคุณอยู่นะ แต่ว่าตัวเองอะ ถ้าเรามองว่าเขา เขาคิดยังไงกับคุณอะ เขารักคุณอยู่นะคะ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกถึงสภาวะที่คุณเองอาจจะควบคุมเขามากเกินไป หรือว่าบางครั้งอะค่ะ มันจะเป็นคนที่ข่มคู่นะคะ ข่มแบบแฟน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขามองคุณนะคะ เป็นคนที่แบบเออ อาจจะเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างเนาะ อาจจะมีความสวย มีความรวย มีความเก่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอีโก้นิดๆเนาะ มีความแบบ มีความหยิ่งอะไรในตัวเองนะคะ แล้วก็ Queen of The Empress นะคะ แล้วก็ The Page of Cups เนี่ย แต่มองว่าเขามองคุณเป็นแม่ของลูกได้นะ เออ เขาเป็นแบบ เป็นคนในครอบครัว มีโอกาสในการแต่งงาน อยากจะไปถึงในขั้นแต่งงานกับคุณกับเขาอะค่ะ แล้วอะไรที่มันทำให้คุณกับเขาเนี่ย อ่า ต้องมาถามเนาะว่าใจเธอกอดใครเนาะ เออ อะไรทำไม ทำไมเขาถึงยังไม่คอมมิตกับคุณเนาะ เกิดเหตุอะไรเขายังไม่คอมมิตกับคุณเนาะ อืม หก ไม้เท้านะคะ อีกอันนึงนะคะ Emperor เขาต้องการให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จก่อนเนาะ เออ เขายังมองว่าปัญหาอุปสรรคมันรายรอบนะคะ เขายังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองยังไงเนาะ The Magicians ค่ะ แต่มองว่า คือแต่มองว่าเขาเป็นคนแบบเก่งอะ แล้วเขาก็แบบเหมือนมีอีโก้ว่าแบบ คือฉันอยากเคลียร์ความแบบอยาก อยากประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนอย่างเงี้ย แล้วค่อยจะแบบว่าโฟกัสเรื่องความรักอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ มันก็จะเป็นอารมณ์นี้อะเนาะ แต่ถามว่าในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะคอมมิตกันไหม ระหว่างคุณกับเขาเนาะ King of Swords นะคะ ก็ยังใบหนึ่งนะ ตันว่า commit กันในที่สุดแหละ สุดท้ายเขาจะเลือกคุณจะ เอ่อ เขาจะ คุณกับเขาจะเลือกกันและกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือตาลอยากให้คุณนะคะระวังเรื่องปากเสียงนะคะ คุณทั้ง ทั้งคุณและเขาอ่ะ คนนึงได้ King คนนึงได้ Queen เนาะ King เอ่อ Sword อ่ะ Queen of Swords Queen of Swords เนี่ยมันบ่งบอกถึงสภาวะที่แบบเหมือนเป็นคนชัดเจนอะค่อนข้างชัดเจนทั้งคู่อะว่าจะเอาอะไรยังไงอะค่ะ นิสัยคล้ายกันนะคุณกับเขาอะค่ะ แต่ว่าเวลาที่ต่างคนต่างร้อนใส่กันต่างคนต่างเอาอารมณ์เข้ามาคุยกันนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะ มันจริงๆคือ มันเหมือนแบบจะแข็งเกินไปอาจขาดความหวานไปหน่อยนึงนะ ถ้าตาลจะแนะนำเนี่ยตาลมองว่าคุณกับเขาเนี่ยแนะนำว่าให้แบบเพิ่มความหวานให้กันอะเพราะต่างคนต่างจะแบบเอาทิฐิเข้าหากันซึ่งมันก็เป็นเรื่องไม่ควรนะคะอ่าสุดท้ายเนาะไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์ของเขานะคะอ่าสัมพันธ์กับคุณกับเขานะคะ ใจเขากอดคุณนะแล้วก็คุณคุณเองก็คงที่จะโอ้ยขอโทษนะคะคุณเองอะค่ะก็คงเลือกเขาเหมือนกันแต่ว่าตามมองว่านะคะอย่างที่บอกเลยว่าจริงๆควรเติมความหวานเนาะ King of Cup ก็ขึ้นมาเลยอะค่ะ สามถ้วยนะคะอืม อันนึง The World ค่ะ เหมือนกันเลย เห็นไหมคือ King of Cup เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เติมความหวานความเอาใจใส่ ความหวาน soft ลงหน่อยอะค่ะความรักของคุณจะดีเอ่ออยู่ให้กันให้เป็นเหมือนเพื่อนนะคะคอยแบบอยู่ประคับประคองนะคะอยู่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและความรักของคุณนะคะมันจะแบบ commit กับคุณได้นะคะเขาก็จะ commit กับคุณได้นะคะถามว่าในเร็วๆนี้เขาจะ commit กับคุณไหมนะคะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง commit ไหม เดือนหนึ่งน่าจะมีการขยับขยายเนาะ เออภายในหนึ่งเดือนก็ commit ได้ commit ได้ค่ะแต่คุณจะต้องพยายามขยับขยายความสัมพันธ์ต้องแบบเปิดโอกาสอะนึกออกไหมเปิดโอกาสให้แบบเขาอะเขากับคุณมีกิจกรรมทำร่วมกันนะคะแล้วก็อาจจะเปิดเผยความจริงใจต่อกันได้นะคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าคบกันแล้วนะคะ Wheel of Fortune ดีดีอันหนึ่งนะคะ Two of Wands อืมใช่นะคะเป็น The Lover พัฒนาเป็นคนรักได้ในที่สุดตัวเองดีใจจังเลยอ่ะคุณเองคุณกับเขาอะค่ะคบกันก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กันนะ Wheel of Fortune มันบ่งบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะพัฒนาจะเป็นแบบคู่ที่แบบ อยู่ร่วมกันแล้วคุณจะแบบเห็นโอกาสคุณจะมองไปเห็นโอกาสจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วสุดท้ายจะเป็นความรักที่แบบสมบูรณ์ในที่สุดนะดีใจกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเลยนะคะใครเลือกไพ่กองที่สองก็เขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะใจเขากอดคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมเพิ่มความหวานให้กับชีวิตนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ หรือว่านกฮูกเล่นไวโอลินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใจเธอกอดใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า status ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ เหมือนอยู่ด้วยกันมานานหรือเปล่า <laughs> Eight of Wands เอออยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็มีการขยับขยายความสัมพันธ์นะคะ Page of Wands นะคะ เออ จริงๆก็ The Tower อารมณ์เสียใส่กันอะคุณกับเขาอยู่ด้วยกันมานาน แล้วก็ยังมีทำตัวเป็นเด็กๆอยู่ บางคนน่ะอาจจะเลิกกันก็ได้นะ แล้วก็อีกอัน Nine of Wands คุณอยู่ คุณอยู่แล้วคุณเหนื่อยอะในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับคุณกับเขาอาจจะดีลกันมานานพอสมควรแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณมี passion กับกับเขาไหม คุณมี passion กับเขา คุณอยากขยับขยายความสัมพันธ์กับเขา แต่คุณเองอะค่ะอาจจะเจอว่าบางทีอะค่ะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว บางทีอาจจะเป็นการแบบอารมณ์เสีย เอ่อ แล้วก็เหมือนระเบิดลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์กับครั้งนี้มากๆนะคะ บางทีอะคือคุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาก็ดี แต่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกระแวงในความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนาะ กับเขาจะเป็นยังไงกันเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ Five of Swords Five of Swords เหรอ อ๋อ อีกอันนึงนะคะ The Moon เขาคิดว่าคุณไม่เคลียร์กับเขาอะ เออ Five of Swords มันแบบเป็นแบบ เป็นภาวะแบบทะเลาะเนาะ Tower เขาคิดว่าคุณหมดใจอะ Tower ขึ้นมาด้วยอะ เออ เขาหมดใจหรือเปล่า แล้วก็ Eight of Cups คือเหมือนกับถ้าเขาคิดยังไงคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยคงอยากจะออกไปหาคนอื่นแล้วอะ อืม เนาะ แล้วอีกอันนึงเป็น Nine of Pentacles แต่มองว่าคุณมีอีโก้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย แต่มองว่าเขามองว่าคุณน่าจะไม่เลือกเขา คุณน่าจะแบบ คุณไม่ชัดเจนกับเขาสักทีอะ นึกออกไหม คุณไม่ชัดเจนกับเขาสักที แล้วคุณรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมี passion ที่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ Nine of Pentacles มันบอกว่า เออ คุณเลือกได้นี่ แล้วก็บางทีคุณเองก็จะมีอีโก้เนาะ บางคนเนี่ย Nine of Pentacles มันจะเป็นคนที่แบบ เหมือนมีความพรั่งพร้อมในแบบ ใน ในตัวตัวเองค่ะ คุณมีความพร้อมมาก แต่เขา เขาเองอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่ามี มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ย ตัวเขาเองยัง เรียกได้ว่าแบบ ยังเหนื่อยอะ ยัง ยังไม่พร้อม รู้สึกว่าเขา คุณไม่เลือกเขาหรือเปล่านะคะ เอ่อ ถามว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ Eight of Swords อุปสรรคปัญหาเยอะมากเลยอ่ะ นะ อีกอันนะ Ten of Wands จะพยายาม คือเหมือนคุณกับเขาอะปัญหาอุปสรรคมันเยอะนะคะ Four of Pentacles คุณกับเขาไม่เปิดใจคุยกัน แต่รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่รู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีปัญหา ปัญหาความรัก ความ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่สามอะค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา แต่คุณเหมือนกับ คือคุณรู้สึกว่าคุณทำมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ยอม ไม่หันหน้ามาคุยกันนะคะ เออ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Queen of Wands มันเล่นเกมกันอะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ เอ่อ Nine of Swords พูดจาไม่ดีใส่กันเนาะ คุณ คุณแบบมันเหมือนแบบมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ มีแบบมีคู่แข่งกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่า ใจเขากอดใครเนาะ ถ้ามีคู่แข่งนี้ ระหว่างเรากับคู่แข่ง อันเนี้ยคนนี้น่าจะมีคู่แข่งนะ สำหรับกองที่สามนะ ใจ ใจเธอกอดใครนะคะ กับเราเนี่ยเขาไม่ชัดเจน เขาไม่พูดออกมาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hermit เงียบใส่กันนะคะ Nine of Wands เหนื่อยในความสัมพันธ์ แล้วกับอีกคนล่ะ กับเขากับอีกคนหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ เดท เอ๊ะ ก็จบนะ The Moon ไม่ชัดกับใครเลย อืม Two of Swords คือตามมองว่านะ คนที่อยู่ใน status ของกองไพ่กองที่สามนะ คือไม่ว่าคุณหรืออีกคนนึงนะ คือเขา เขาคนนั้นนะยังไม่เลือกใครสักคน เหมือนแบบลังเลสงสัยกับคุณอะ เขาก็มองคุณในแง่แบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันมานานแต่ก็เหนื่อย แต่ว่ากับอีกคนนึงอะ เขาก็รู้สึกจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันนะ The Moon มันก็ยังไม่ชัดเจน คือแต่มองว่าเขายังไม่ชัดเจนกับใครทั้งคู่อะค่ะ ยังไม่ได้เลือกใครเลยนะคะ และถ้าคุณยังทู่ซี้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ ต้องเรียกว่าทู่ซี้ เขาคุณยังดึงดันกับในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะเป็นยังไงนะคะ ในอนาคตนะคะ Six of Swords ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆคลี่คลายได้นะคะ Two of Pentacles ยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบมีสองสามคนอย่างนี้อยู่อ่ะ เออ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Five of Cups คุณเองจะเป็นคนที่เศร้า เป็นคนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะ มัน มันเศร้าในความสัมพันธ์อ่ะ จริงๆคุณ ถ้าคุณจะออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะดีกว่าไหม Strength อืมเขาไม่ชัดเจนอะคุณนึกออกไหม Four of Pentacles นะคะคุณอาจจะถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณมีความเข้มแข็งมากพอคุณเดินออกมาได้นะคะแต่ว่าคุณเองอะค่ะอาจจะเป็นอารมณ์ว่าพอออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะคุณเองอาจจะเก็บตัวอยู่กับตัวเองสักพักไม่กล้ารักใครสักพักหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะ Six of Cups ขึ้นมาเนาะคนรักเก่าของคุณหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะดึงกลับกลับมาได้นะคะ Six of Cups มันบ่งบอกถึงแฟนเก่าคนรักเก่าคนในอยู่วงสังคมเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับมาหาคุณได้นะคะคุณกับเขาถ้าตัดสินใจที่ เอ่อเลิกกันไปเนาะ จะเป็นยังไง Eight of Wands นะคะ The Magician คุณกลับไปมีชีวิตของตัวเองคุณจะขยับขยายตัวเองนะคะ Ace of Wands Passion ของคุณจะกลับมาแต่มองว่าถ้าคุณเลิกกับเขานะชีวิตของคุณจะมีการขยับขยายคุณจะมีการพัฒนาทักษะนะคะแล้วคุณจะเอา passion ของคุณกลับมาจริงๆเนี่ยแนะไพ่แนะนำให้คุณเลิกกับเขาอะ Justice นะคะแต่มองว่าคุณตัดสินใจได้แหละว่าความรักของคุณจะไปในทิศทางไหนอยู่ไปอะค่ะก็มีแต่ความลังเลนะคะถ้าเลิกล่ะ ถ้าคุณเลิกอะ คุณจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ Ace of Cups เข้ามาคุณจะมีโอกาสใหม่ๆคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดี บางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเรารักเขามากๆเลยเราไม่อยากให้ เขาไปไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนใจเขาอ่ะเขายังไม่เลือกคุณนะคะตาลก็เลยมองว่าถ้า อย่างเงี้ยคุณเองอะค่ะคนที่เลือกไพ่กองสามคุณควรจะกลับมารักตัวเองจากหน้าไพ่เนาะมันบอกว่าคุณเองอะค่ะถ้ากลับมารักตัวเองเนี่ยคุณจะกลับไปมีชีวิตที่ดีขึ้นอีกรอบนึงนะถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ มันมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า เอ่อมันเหมือนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบจริงๆคุณก็ไม่ควรเลือกเขานะอืม ถามว่าเขากับคุณเนาะถ้าเลิกกันไปก่อนเนี่ยเรามีโอกาส return ในอนาคตไหมนะคะ Five of Swords เนาะ ไม่ควรอะ เออชัดอะนะคะ อีกอันนึงนะคะ Devil รักของคุณอะมันเป็นการลุ่มหลงนะคะมันบอกว่าครั้งเนี้ยที่คุณพยายามดึงดันกันอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นความลุ่มหลงเท่านั้นเองนะคะอีกอันนึงนะคะเป็น King of Wands ค่ะมันเหมือนอยู่ด้วยกันด้วยผลประโยชน์ด้วยแบบด้วย passion แหละก็คือรักไหมคุณรักเขาแต่มันเป็นความรักที่ลุ่มหลงความรักที่ ไม่เหมาะที่จะแบบเสียเวลากับความรักครั้งนี้นะคะ ใจเธอไม่ได้กอดเรานะคะเราเองนะคะควรจะกลับมารักตัวเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเป็นกำลังใจให้นะใครเลือกไพ่กองที่สามก็ ต้ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้กลับมารักตัวเองมากๆค่ะใจเธอไม่ได้กอดเราแต่ใจเราต้องรักตัวเองนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสิ่งเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ